เสือเหรอ
ไม่รู้
เลยมึงจะกลับมาอีกทำไมทางนี้สิ
มีไฟ
ลงไปข้างล่างมันเลย ป้า เอานี่ไปแยกไป สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับน้องบาสด้วยนะบาส
ฮะ
สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยผมกับน้องบาสนะเราจะไป ดูชาวบ้านสักหน่อยนะพี่ๆได้ข่าวว่าชาวบ้านเนี่ยไล่เผา ไม่รู้เป็นเผาอะไรนะพี่ๆผมก็จะเข้าไปดูสักหน่อยเห็นเขาว่าเสือมั้งมาไล่กินงัวชาวบ้านนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมกับน้องบาสก็จะเดินเข้าไปตรงไหนนะที่เขาบอก ตรงที่เคยมีเสือสมิงใช่ไหม ผมก็ไม่มั่นใจนะใช่ตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะบาสนะ ก็โอเคครับพี่ๆ FC ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆ FC โอเคถ้าพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยดีกว่านะบาสนะ
ครับผม
ครับขออนุญาตเดินทางเข้าไปดูก่อนนะครับพี่ๆว่ามันเป็นเสือ หรือว่าตัวอะไรนะครับพี่ๆ FC โอเคยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับไป เบาๆก็เฮ้ยได้ยินเสียงชาวบ้านไหมพี่ๆตอนนี้นะผมกับน้องบาสก็ได้เตรียมคบเพลิงกันมาด้วยนะ
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัยของเรานะ ป้าลุงอยู่ทางไหนกัน เฮ้ยดีมา เฮ้ยนู่นไง ลุงตัวอะไร
ไม่รู้
เสือเหรอ
ไม่รู้
มันมาไล่กินไก่ชาวบ้านเหรอครับ
มาไล่งัว
มากินงัว
เออ
ลุงไล่มาเหรอ
เออ โน่โน่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนป้าไหน
นู่น
เฮ้ยมันสมิงป้าระวังถอยหลังไป
ตัวอะไรวะ
สมิงสมิงเฮ้ยมึงกลับ
มาไล่งัว
มันมาไล่กัดงัวใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมึงกลับมาอีกทำไมวะ ไป ลุงระวังนะ
ได้ยินงัวร้อง
อ๋องัวร้องใหญ่เลยใช่ไหมป้า
เออ
คือวัวเขา
คือลุงกับป้าก็ไล่ต้อนมาแค่สองคนเองเหรอป้า
เออ
คนที่เหลือไปไหนอะ
อยู่เฝ้างัว
เฝ้างัวใช่ไหม
ใช่
ป้า
ป้าก็มาเพื่อนลุง
ระวังมันไล่ อะไรนะ
ป้าก็มาเพื่อนลุง
เข้ามาเป็นเพื่อนลุงนะพี่
ไปไปไป
บาสถอยออกมาก่อนถอยออกมา ป้าถอยออกมามันอันตรายมากเลยอ๋อพวกป้าก็เตรียมคบเพลิงกันมาเลยใช่ไหม
ลุงถอยออกมา
ใช่ใช่
โอ้ดีนะป้าเตรียมมาเพราะไอ้พวกนี้มันกลัวไฟ
เออ เห็นไฟแล้วก็หนี
มันนี่เลยใช่ไหม
เออ
ถอยหลังมาป้าถอยหลังมา ลุงระวังนะ ถึงมีไฟมันก็ยังจะเอาเราอยู่ได้
คือ
ป้าผมขอไฟหน่อยไฟผมจะดับ ป้ามันมาแล้วมันมาแล้ว พี่ๆคือตอนนี้มันไล่ไก่และเอ้ยมันไล่กัดงัวชาวบ้านนะมันกัดไปได้มั้งยังป้า
ยัง
ไล่กันทันใช่ไหมลุง
ได้ หลายทางหัวร้อง
มึงมาอีกทำไมวะ
เอาเบิร์ดมึงถือสองอันเดี๋ยวกูถือกล้องให้มึง
จัด มึงเข้ามาในหมู่บ้านอีกทำไมวะ
ไม่ต้องกลัวนะป้า
เออ
มีไอเยอะคุยมาคุ ป้าจะเข้าไปช่วย
ช่วยเปล่า
ไม่ต้องป้าไม่ต้องอันตราย
ป้าถอยมาป้า
เหมือนมันก็จะไม่ยอมเรานะป้า
ไอ้เบิร์ดระวังนะ
เล็บมันโคตรยาวเลยอ่ะ ไป มึงไปเลยมึงจะกลับมาอีกทำไมท่านทั้งสี่มาเอามึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เบิร์ดไฟมึง
เหมือนมันโกรธนะป้า
เบิร์ดไฟมึงดับ
ลุงเข้ามาช่วยผมหน่อย ป้าเข้ามาช่วยหน่อย ล้อมันล้อมัน
ก็คือตอนนี้คุณลุงกับคุณป้าแกก็ได้เข้าไปช่วยพี่เบิร์ดแล้วนะ
ล้อม เพราะ
ฉลามมาเลย
เฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ย ล้อมันเป็นวงกลมเลยป้าตอนมันมา
พ่อมึงแล้ว
ตอนมัน จะเผาเลย ไปเก็บทองหยดจากเธอเยอะ เดี๋ยวมึงระวังนะ
เออ มีไฟ
ลงไปข้างล่างมันเลย ที่ดองเชียพี่กูเพื่อนอ่ะ ยายาบะ
เออ
ลงระวัง เฮ้ยลงไฟดับแล้ว ป้า ลงระวังยายไฟดับ เฮ้ย มันนี่ไปแล้ว ระวัง ระวังไฟไหม้ป่าด้วยนะลุง บายคอยดูไฟด้วยนะ
ถอยมาเบิร์ด
รอมาลุงรอมาเดี๋ยวพวกผมดูไฟเองลุง
ไม่ก็
ไม่ป้าไม่น่าจะไหม้นะ
ไม่ได้
ฝนตกขนาดเนี้ย
ฮะ
ลุงระวัง เฮ้ยลุงหายไปไหนวะ
ไฟจะ
ไฟดับใช่ไหมลุงมาเอานี่
ไฟดับไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ปลากว่าเว้ยปลาหนีก่อเว้ย
ป้าระวังนะ
เออ
มามึงมา ไม่กลัวไฟมึงก็เข้ามา
ว่าไปอีกอ่ะ
มา ป้ามาล้อมมันเลย ลุงอ้อมล่างมันเลยอ้อมล่างมัน
ไม่กลัวเว้ยมีไฟเว้ยไม่กลัวเว้ยมีไฟเว้ย ไม่กลัวเว้ยไฟเว้ยมีไฟเว้ย
เอาเนี่ยป้าค่อยๆเข้ามาไล่มันเผามัน ค่อยเดินเข้ามา
ไฟจับแล้ว
ขึ้นมาได้ด้วย
ไม่กลัวเว้ยกูมีไม้
เมย์อยู่ไหนจ๊ะ มีไฟ เข้ามันเลยป้าเข้าไปเข้ามันลุง เอาโดน ลุงช่วยด้วย
เฮ้ย มีแล้วมีแล้ว
เบิร์ดมันจะเข้ามาหากูเบิร์ด
ป้าคอยดูน้องผมด้วย
มีไม้ ตีกับไม้
ไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
คือตอนนี้เขาก็ได้รวมไฟกันนะพี่เพื่อน
มันอยู่ใกล้ๆเลย
พวกเรารอเว้ย รอจุดไฟไว้ เขาไม่กล้าเข้ามาพวกเรา
เอาป้าเอาไฟนี้เดี๋ยวนั้นให้น้องผมดีกว่า
วางไว้เลยป้า
เอาป้า
มาแล้วก็ตีกับไม้เนอะ
เฮ้
ก็คือตอนนี้คุณป้าแกก็ได้วางไฟทิ้งไว้ผมนะพี่เพื่อนก็คือพี่เบิร์ดกับคุณป้าแล้วก็คุณลุงแกก็ได้เข้าไป นะ เอาเลยเบิร์ดไฟตอนไฟมึงติดแรงอะเบิร์ด
ป้ามาช่วยเผาเลยเร็ว
ว่าไอ้ดี
เอาเผาเลยลุงเผา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาบ้านเผาได้แล้วเว้ย
ก็คือตอนนี้เขาก็ได้เผาได้นะพี่เพื่อน เผาได้เลยใช่ไหม
ไอ้บ้านหยุด
ฮะ
โลไปแล้ว
ทางไหนวะ มันวิ่งมาทางเนี้ยเมื่อกี้วิ่งอ้อมป่ามา
ใช่ปะ กูไม่เห็นอะไรเลย
อะไรวะ หายตัวได้แล้ววะ
ป้าระวังระวังระวังหลังด้วยนะลุง
ไปไหนวะ
ก็
หายตัวได้ด้วยเหรอตัวเนี้ย
คือตอนนี้เขาก็ได้ตามหากันแล้วนะพี่เพื่อน
ฮะ
ระวังระวังป้า
หายตัวได้ด้วยเหรอ
ได้
เบิร์ตเอาไงดีกันต่อ
ลุยก่อนดิ
ช่วยเขาไล่ออกก่อนใช่ไหม
หายไปแล้ว
ใช่ ป้าถือไว้เป็นส่วนควันไฟเยอะ
คือควันไฟเข้ากล้องหมดแล้วเบิร์ต คือตอนนี้ พวกป้าก็คุณลุงแกก็ได้ตามหานะพี่เพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไปแล้ว
ป้าต้องคอยระวังนะ บาสมึงลองเข้าไปดูแถวๆบ้านยัง
ป้าไปดูดิ
มันชื่อบาสนะป้าป้าจำชื่อได้ใช่ไหมบาสเข้าไปดูดิ
ป้า ไปดูดิหนู เอาไปไหมเอาไปใช้บ้าง
ไม่เป็นไรครับ
เจอเพลโอเวอร์แดงไกลๆเอา
เฮ้ยเบิร์ด เสียงมันอยู่แถวนี้เบิร์ด
เอาดีๆมึงลองดูดีๆนะ
คือผมได้ยินเสียงอยู่ในป่านู่นนะพี่เพื่อน ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่า คือผมไม่กล้าเข้าไปเต็มตัวนะ
ได้
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณลุงกับคุณป้าระวังนะ
เราเรียงหน้ากระดานลองดูดิ แม่เอ้ยป้าระวังนะ ดีดองเชียร์ ป้าระวัง
คือผมจะหักกิ่งไม้ข้างหน้าออก
มึงไปไล่กินงัวเขาทำไม มาอยู่ดีๆไม่เป็นเหรอ มึงหิวหรือว่าอะไร ป้ามึงเจอเปล่า
เจอ
ระวังล่างนะ
ไอ้หนูระวังนะ
ครับผม
หายตัวได้
ต้องการอะไร
คือในกล้องพี่เบิร์ดเจอไหม
ป้าระวังนะครับ มันก็ไม่กล้าเข้ามานะ
กลัวไฟลูก
กลัวมากเลย
กลัวดูไลฟ์ที่จะไฟลูก
มันกัดงัวเขาไม่ทันใช่ไหมป้า
ไม่ทัน คนเราได้อยู่ก็ร้องงัวร้อง
คือคุณป้าแกได้ยินก่อนใช่ไหมเบิร์ต
ได้ยินงัวร้อง
ก็คือคุณป้าเขาได้ยินวัวร้องนะว่า ได้เหมือนแบบวัวเกิดตื่นตูมอะไรหรือเปล่าคุณป้าแกก็เลยแบบ เอาไฟฉายแล้วก็กับคุณลุงออกมาดูนะก็ได้เจอยังเสือสมิงนะพี่วินเพื่อน
ไม่ติดมา
เผามึงอะ เผามันเนี่ย กลับไปอยู่ที่ห้องมึงไป บ้านต้องเข้ามาลึกนะมันอันตรายบางทีมันมีหลายตัวมันหลอกล่อเรา ไป ป้าไฟดับเหรอ เดี๋ยวผมเอานี่ป้าของผมก็ได้ ระวังนะป้าระวังนะลุง ลง เอานี่ไปแดกไป ป้าจอย
นี่ นี่ นี่เลย
ตาลังเข้า
นี่อยู่ไม่ได้เลย
โดนผมโยนโดนป้า ไล่ตอนมันไปห้าไฟ แต่ละเข้าแต่ละเข้า
那么是哪来？หาว่า
ลุงโดนมา มันนี่ไปแล้ว
ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
นี่
คือมันหนีไปแล้วพี่เพื่อน เบิร์ดระวังหลัง
มันไม่ได้แล้ววะ หายไปแล้ว ป้า คุณป้ากลับก่อนเลย เดี๋ยวครบเพลิงหมดแล้วจะอันตราย ลุงเอา ป้ากับลุงกลับก่อนเลย เอาลุง ตอนนี้กูให้คบเพลิงป้ากับลุงเข้าไปหมดเลยนะบาส
เออ
ให้เขาเดินทางกลับกัน เราอะยังไงดี
ไม่รู้
เมื่อกี้กูโยนโดนมันเต็มๆเลย
ใช่ไหม ก็คือตอนนี้คุณลุงกับคุณ
ป้า อันนี้ป้ากลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ก็คือตอนนี้คุณลุงกับคุณป้าแกก็เดินทางกลับแล้วเหลือผมกับพี่เบิร์ดนะพี่เพื่อน แล้วมึงเอาไงเบิร์ด
กูไม่รู้ว่ะ แต่กูเอาไฟไล่โยนมัน บายมันอยู่ใกล้ไฟไว้ก่อน นี่หน่อยก็ยังมีไฟกองเล็กๆอ่ะ
มีไฟกองเล็กอยู่พี่เพื่อน
กูก็ไม่รู้มันไปทางไหน มันอยู่ล่างนู้นเปล่า พระจันทร์เนี่ยพระจันทร์เต็มดวงเลยพี่ๆมันเลยมาไง ดีมันยังกินงัวชาวบ้านไม่ได้เอาบัสถือก่อนนี้ทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงว่ะ คอยดูไว้ด้วยนะเว้ย เมื่อกี้มึงเจอบาช็อตที่กูโยนไฟเข้าไปอะ
เจอ
โดนมันเต็มๆเลยนะ
ใช่
มันวิ่งชิบหายเลยอะ
คือพระจันทร์เต็มดวงแล้วพี่เพื่อน มึงจะเอายังไงต่อมึงจะถอยก่อนไหมเผื่อเราเดินตามคุณป้ายังทันอยู่
ไม่รู้ ว่าดูก่อนก็ได้มั้ง ดูล่างนู้นดิ มึงคอยดูล่างไว้ด้วยนะเว้ย บางทีมันอยู่ล่างนู้นหรือเปล่า ป้ากับลุงก็กำลังเดินไปนะนู่น
เบิร์ดเสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไร
อยู่ใกล้กองไฟก่อน
เสียงอะไรไม่รู้เบิร์ด
เอาดีๆนะเว้ย
เออกูไม่โกหก
อยู่ใกล้กองไฟก่อนแหละ
คือพวกนี้คือจู่โจมเราตอนไหนก็ได้นะเว้ยเบิร์ด
ใช่ อันนี้กูเห็นด้วย
ถ้าเราอยู่ใกล้กองไฟก็จะดีหน่อย
กองไฟก็จะมอดแล้วนะเว้ย
มึงเติมดิมึงเติมไฟเข้าไป
เอาไงดีครับพี่ๆออกก่อนดีไหมตอนนี้เดินตามป้ากับลุงยังทันนะ เขาก็ยังมีไฟอ่ะ เราก็ไม่พร้อมช่วยไล่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ มึงเอายังไงกูเอาอย่างนั้นอ่ะบาส
ว่าถอยก่อนนะคือกูเห็นสะเก็ดไฟก็ไปนู่นแล้วนะเบิร์ตแต่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าก็คุณป้าแกก็เดินยังไปไม่ได้ไกลนะเบิร์ต
เราเดินตามทันนะตอนนี้
ใช่ใช่
ไฟก็จะมอดแล้ว
ใช่
เอางี้นะพี่ๆผมและน้องบาสเนี่ยเราขออนุญาตเดินทางออกก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
เนอะบาสนะไปตอนนี้ยังเดินตามทัน
ใช่ ใช่ ไปเบิร์ตเร็ว ก็คือตอนนี้ผมกับพี่เบิร์ตแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะพี่เพื่อนก็คือตอนนี้เรายังเดินทาง
ไปรีบเดินตามป้ากับลุงไป
ใช่ครับเรายังเดินทางตามคุณป้ากับคุณลุงยังทันนะพี่เพื่อน
ใช่ครับ ไป
ก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนแล้วนะพี่เพื่อน
ขออนุญาตเดินทางตามคุณลุงกับคุณป้าก่อนนะครับพี่
โอเคครับพี่เพื่อนเดี๋ยว
พี่ครับผมและน้องบาสเนี่ยตามคุณลุงไม่ทันนะแต่ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้ว เรามาออกมาข้างนอกได้แล้วคือโคตรเหนื่อยวิ่งตามลุงสองคนนั้นมาแต่หาไม่เจอเขาไปกลับบ้านไปทางไหนไม่รู้ เขาเหนื่อยเลยนะบาสนะ
ใช่ครับ
ดีนะพี่ๆเราเนี่ยมาช่วยกับคุณลุงคุณป้าด้วย เห็นทีแรกเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมีเยอะกว่านี้แต่ตอนเนี้ยแยกย้ายกันไปดูงัวของตัวเองนะ เขาบอกว่างัวเนี่ยยังไม่ทันโดนกินงัวมันแตกตื่นมันร้องนะแหกเหมือนแหกคอกนะชาวบ้านก็ออกมาดูแล้วผมเนี่ยได้ยินปืนคล้ายๆปืนลูกซองมาบาส
ใช่
ได้ยินอยู่ 3-4 นัดนะจะเป็นปืนลูกซองของคนเลี้ยงงัวนะยิงไล่เสือนะพี่ๆก็โอเคนะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวเนี่ยผมและน้องบาสเนี่ยจะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่ๆก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมและน้องบาสขออนุญาตเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนคือเหนื่อยมากๆนะตอนเนี้ยก็ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่ๆบาส
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม